อืม
เราถ่ายคนเดียวเลยไงเราต้องถ่าย
เออทางคนเดียวจับคนเดียว โอ้แบบนี้เจาะจงโพด
จับตาเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้พี่ยูคนนึงพี่ยูโอ้ยพี่ยูก็มี
เป็นแผน เฮ้ย
เฮ้ยสวย
สวย ขึ้นหลัง เออตามตัวเอง ออกตา ถ้าคืนหลังมันจะมีโอกาสว่างอยู่ด้วยคืนหลังมาลูกเปิดลูก
อืม
เบาเบาเบา
ผมจะไปเรียน skill กับพี่นาวอยู่นี่ไม่รู้ว่ายิงยังไงอย่างนั้นนะ
ผมเห็นภาพไม่ชัดเลยเมื่อกี้
แกยิงสามลูกเลยนั่นน่ะเอ้ยสองสามลูกเลย
เปลี่ยนตัวลงไปยิงอ่ะ
ทับโบ้แล้วอ่ะโบ้ไม่ได้เกิดแล้วพี่นาวสามแล้วโบ้สองอยู่เลย
สองเอ้ยยังมีโอกาสอยู่ดิ
นู่นหนึ่งแล้วอ่ะ
เฮ้ย
พี่พันธุ์ก็ไม่ได้ยิงนะ
ไม่นำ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 แล้วเนี่ย
เบรแล้ว
เออเออมาทำพี่พันธุ์กันแล้วนี่หว่า เฮ้ย ไม่รู้นะเรียกเล่นเต่าเองนะ ไม่มีสกอร์ไม่รู้นะ
มีอ่ะมีหนึ่งนะ
เขาก็ให้เล่นหน้าอยู่นะ แต่เราไปหมุนไง
เฮงไม่อยู่กับพี่ปาวัดนี่แหละ เซฟ
โอ้ยเกมนี้ก็เล่นหน้านี่หว่าพี่พันธุ์นะ
เราต้องไปเอาเสื้อสีฟ้า เสื้อเอี้ยมมา
เอาแล้วโอกาสโอ้ยโอกาสมาแล้ว เออโบยืนบังอ่ะโอ้ตาย <laughs>
เลยไม่ได้สักลูกเลย
เออ ชึบ
ร้อยป๊อบ
ตุ้มเว้ย
ไป
เรียบร้อย เอาแล้วทีมชุดใหญ่เริ่ม <laughs>
ยก ลูกแรกเขายิงสามเหลี่ยมปัดโดนปลายมือ
เกมนี้ปะ เกมนี้ปะหรือว่าเกมเอง
เกมเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้ว่าต้องไปดูวิดีโอ
ลูกแรกเขายิงสามเหลี่ยมอ่ะปัดโดนปลายมือลูกสองเขาจ่อๆ ประโยคเคลียร์ไป
บ่มีคนเนาะพี่สองคนอยู่ทางซ้ายเบิดเนาะ จักสิออกบอลทางใดล่ะประตูว่า ไปแล้วประตูไปเองแล้ว เรียบร้อย อ่าเจ็บอีกแล้ว โดนไปเลยครับโอ้จุดเริ่มต้นปาบนี่ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สาม
สามศูนย์
โอ้
แต่เตรียมมา แต่เตรียมมานี่
อุ้ย เฮ้ยรองเท้าใหม่ประเดิมประตูแค่โบนเดียว
ก็บอกว่าปลูกมาคู่เดียว
โอ้ได้นัดนัดรีบเปลี่ยนเลยอะ
คู่อื่นไม่ตื่น คู่อื่นไม่ตื่น
เดี๋ยวโดนติดดังแหไปด้วยไง นัดบอกกูถอดดีกว่า
ไม่มีนะไม่ได้ใส่แล้วนะ
<laughs> อึบเอ้ยรอดดักยังไม่เข้าอีกโอ้ยวาสนา
ว่า
รองเท้าใหม่
กูก็ไม่ใช่เป็ดแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเขานับเขานับสับสูงนี้ไหม
โอ้
ไม่ได้คุณจะมานับตั้งแต่ต้นวิดีโอเอ้ย
ก็เป็ดถ้าทั้งหมดนะเป็ด
อ๋อทั้งหมด แบบนี้รองเท้าคู่ละแปดพันหมดแล้ว นี่แกยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเฉยโบ
สวย ใช่เหรอ
เออ สวย
เออ
ไป
สรุปเลย
ซ้ายว่างโอ้โห
พรุ่งนี้สรุปเลย
วาสนาพอถึง
นิดเดียวนิดเดียว
ปึ๊บยกไปหาอีกแล้วโอ้ย
สวย
ขอใหม่อีกทีนึงแกบอก
ดูกันเลยในป่า
เฮ้ยเท่าไหร่แล้ว หนึ่งนาทีแล้ว
สองที่
สองนาที
หนึ่งวัว
ทัน
ยืมใช่ไหมป่ะ
ยิงเลยโอ้โห
ยืมยืมใจก่อน หายเลย
โอ้จ่ายไม่ได้เรียบร้อยเสียเสียแล้วยืนเลยครับคนนี้
หายเลยเลย
เพื่อนรับไปภาระ โดนไปอีกโดนโดนลงโทษไปดิเรียบร้อยเป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะจังหวะนั้นจังหวะเดียวพี่บอกแล้ว โน่นดูนี่ท่าคู่ <laughs>
ไม่เกี่ยวนะ
เท่าไหร่อะสี่ศูนย์
เดี๋ยวเย็นนั่นเองหัวเราะนะ
อาจารย์โบ
จานโบ พี่ชายผม
แค่หลอกล่อไปกินเหล้าไม่ยอมมาเลย
อาจารย์โบ
ยิงไกลเลย ทักทายทักทายยิงซ้ำอีกไม่เข้าโอ้พี่เอกก็เหนียวเกินพี่เอกอะ ต้องไปซื้อเหล้าขาวสักติ๊กแล้วแกคนโคราชนั่นนะ
มือไม่ได้กดยิงด้วย มือสามสิบวิเอง
พี่นาวแค่กด อาร์ หนึ่ง เองนั่นน่ะแกไม่ได้กดสี่เหลี่ยมนั่นน่ะ
เฮ้ย
ยิงเข้าสองลูกเลยนั่นน่ะ
ขนาดนั้นเลยเลย
เออมีลูกเดียวที่แกกดสี่เหลี่ยมอ่ะลูกที่สองอ่ะ นั่นแกแกกดวิ่งเฉยๆนั่นน่ะ
แค่ อาร์ หนึ่งยังสามเม็ดเลยเหรอ
เออ ถ้าแกกดสี่เหลี่ยมคิดดู
อืม
เราจะมาเอาสามสิบเซนของโบไปไม่ได้นะ
<laughs> ไม่น่านี่กอดบอลเข้าประตูเลย ใกล้กว่าเยอะ
กบคู่เลยกบตัวเลย
<laughs> หนึ่งลาง
ล้างล้าง อาจารย์โบ
ยิงไกลเลยโอ้หมดเวลา
เข้าไหม
ไม่เข้า